สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องลองทำค่ะ วันนี้น้องก็จะมาโขลกพริกแกงส้มนะคะ หลังจากที่น้องได้ลงคลิปพริกแกงเผ็ดพริกแกงเขียวหวาน ก็มี FC เข้ามาอยากได้สูตรพริกแกงส้มนะคะ วันนี้น้องก็จัดให้สูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรที่ ยายสอนน้องๆมาค่ะ ตอนน้องๆเป็นเด็กๆเนี่ยยายก็จะใช้ให้น้องๆโขลกน้ำพริกเป็นประจำเลย อันนี้จะเป็นพริกแกงสูตรภาคกลางนะคะ พริกแกงส้มสูตรภาคกลางน้องๆก็จะใช้ หอมค่ะ หอมนี่จะใช้เป็นหอมไทยนะคะ หลังจากที่ปอกเปลือกแล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่2ขีดครึ่งหรือ250 กรัม หลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปล้างน้ำสัก 2-3 น้ำนะคะ เพราะว่าหอมเนี่ยบางทีเขาก็จะมีราเกาะอยู่นะคะ ล้างให้สะอาดเลยแล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วน้องๆก็จะใช้ กระเทียมไทย กับกระเทียมจีนนะคะ ผสมกัน ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็จะใช้เป็นไทยอย่างเดียวก็ได้ หรือกระเทียมจีนอย่างเดียวก็ได้ เอาที่มีนะคะ แต่ถ้าผสมกันเนี่ยก็จะดีมากเลย ก็ใช้อยู่ที่ 50 กรัมหรือครึ่งขีดค่ะ
กระชายเนี่ยเราก็จะใช้แค่ส่วนนี้นะคะ ส่วนแง่งของเขาส่วนรากของเขา แต่ส่วนโคนเนี่ยเราจะไม่ใช้นะคะ เพราะส่วนนี้เนี่ยเขาจะขม น้องก็จะใช้อยู่ที่80 กรัมนะคะ คือไม่ถึง 1 ขีดหรือจะใส่ 1 ขีดก็ได้นะคะ เอาตามชอบเลย ทีนี้ก็จะมีพริก แกงส้มเนี่ยเราก็จะเน้นสีสันให้สวยงามด้วยนะคะน้องๆก็จะใช้พริกใหญ่มากหน่อยนะคะ จะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงเม็ดใหญ่หรือจะเป็นพริกบางช้างก็ได้ค่ะ เอาเม็ดใหญ่นะคะ แล้วก็พริกเล็กจะเป็นจินดาหรือหัวเรือก็ได้น้องๆจะใส่เท่าๆกันค่ะ ก็คืออันเนี้ยน้ำหนักอยู่ที่100 กรัม หรือ 1 ขีด พริกใหญ่เนี่ยนะน้องก็50 กรัม พริกเล็กนี่ก็50 กรัมเช่นเดียวกันนะคะ หรือถ้าใครอยากจะให้เผ็ดน้อยกว่านี้ใส่พริกใหญ่มากกว่าพริกเล็กก็ได้ค่ะ หรือถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเล็กมากกว่าพริกใหญ่นะคะ น้องก็จะตัดทำเป็นท่อนไว้เรียบร้อยค่ะทำไมต้องตัดนะคะ เพื่อที่เราจะได้เขย่าเม็ดเขาออก นะคะ เนี่ย เราจะเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ ให้เม็ดเขาออกบ้างเป็นบางส่วน แล้วก็จะมี กะปิค่ะกะปิเนี่ยขอให้เป็นกะปิอย่างดีนะน้องใช้อยู่ที่2ช้อนนี้ค่ะ เมื่อเอามาชั่งแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ครึ่งขีดหรือ50 กรัม แล้วก็จะมีเกลือค่ะ เกลือสมุทรหรือเกลือทะเลนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราซาวๆนี่นะคะ ซาวๆพริกให้เม็ดเขาออกแล้วเนี่ย นี่นะคะ เม็ดเขาก็จะออกเยอะเลย นี่เห็นไหม ออกมาเยอะเลยค่ะ ส่วนนี้เนี่ยเราเอาไปหว่านเพื่อปลูกก็ได้นะน้องก็หว่านทิ้งๆไว้ท้ายครัวค่ะ ไว้ที่หลังบ้านเขาก็ขึ้นมาให้เหมือนกันนะ หลายต้นอยู่จ้ะ นี่หลังจากที่เราซาวๆเม็ดออกแล้วเนี่ย เราก็เอาไปล้างนะคะ ไปล้างสัก 2-3 น้ำก็ได้ค่ะ แล้วก็บีบให้แห้ง ถ้าใครใช้วิธีการแบบอยากจะปั่นเยอะๆอยากจะโขลกเยอะๆมันของน้องๆนี่นะคะ เราก็ไม่ต้องแช่น้ำ ก็แค่ล้างผ่านน้ำขยำขยำให้แห้ง นะคะ เพื่อที่พริกแกงเราก็จะได้ไม่แฉะจนเกินไป แต่ถ้าหากว่าใครแบบว่าโขลกปัจจุบันทันด่วนโขลกแล้ว แกงเลยเนี่ย เราก็เอาพริกไปแช่น้ำให้นิ่มสักหน่อยก่อนค่ะ แล้วก็บีบให้แห้งไปเดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันจ้ะ ตอนนี้นะน้องก็ล้างพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ระหว่างที่เราล้างเนี่ยก็ให้เราซาวๆซาวๆเพื่อให้เม็ดพริกเขาออกให้มากที่สุดนะคะ ทีนี้บางคนถ้าหากว่าไม่มีกิโลชั่งทำไงอะนะน้อง ก็มีวิธีอย่างนี้ค่ะ ในการดูว่าเราจะใช้อะไรขนาดไหนนะคะ เมื่อเราเอาหอมกับกระเทียมปอกแล้วเอามากองแบบนี้นะคะ นี่เขาจะกองประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่พริกให้พอๆกันเท่ากับหอมกับกระเทียม ถ้าเราเอามากองนะคะ แล้วกระชายเนี่ยก็จะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งหรือว่า1 ใน 3ของหัวหอม นะคะเวลาเรามากองแบบนี้เห็นไหมคะเขาก็จะประมาณนี้ กระชายนี่ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ แต่ถ้าใส่มากเกินไปเนี่ยกลิ่นก็จะฉุนแล้วก็ปลานะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ประมาณนี้ค่ะน้องๆคิดว่ากำลังพอดี แล้วส่วนกะปิเนี่ยเราจะไม่ใส่ อันนี้บางคนก็อาจจะใส่มากกว่านี้นะคะ แต่น้องๆจะชอบใส่แค่ประมาณนี้ เดี๋ยวเขาจะแบบกลิ่นเขาก็จะฉุนมากเกินไป เวลาเราแกงเนี่ยบางทีเราก็ใส่ปลาร้าด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เพื่อย่นระยะเวลาในการโขลกน้องๆจะเอาทั้งหมดมาปั่นก่อนค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนปรุงอาหารก่อนทำอะไรเนี่ยเราก็ล้างมือให้สะอาดก่อนนะ
อ้าวปั่นเสร็จแล้วก็ยังไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ ก็ยังหยาบๆอยู่ เราก็มาลงมือโขลกกันเลยค่ะ น้ำพริกแกงโขลกเนี่ยจะหอมนะคะ หอมมากกว่าปั่น เพราะว่าเวลาเราโขลกเนี่ยกลิ่นน้ำมันหอมระเหยของเขาก็จะออกมาด้วย แล้วเวลาแกงเนี่ยน้ำแกงก็จะนัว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 มากเลยจ้ะ
แล้วน้องก็จะเอาพริกที่ได้เนี่ยโขลกไปก่อน จะละเอียดขนาดไหนก็เอาตามความชอบเลยนะ น้องจะทยอยทยอยใส่ค่ะ ถ้าเราทำอย่างเงี้ย มันจะโขลกทำให้ละเอียดเร็วขึ้น แล้วก็ลดการกระเด็นด้วยค่ะ หลังจากที่เราโขลกละเอียดตามที่เราพอใจแล้วนี่นะคะ น้องๆก็จะตักพักไว้ เราก็ลง ที่เราปั่นไว้เลยค่ะหอมกระเทียมกระชาย ใส่ทีละหน่อยอีกเช่นเคย ค่อยๆโขลกไปค่ะ หลังจากที่เราโขลกหอมกระเทียมกระชาย ค่อนข้างแหลกแล้วเนี่ยนะคะน้องก็จะใส่พริกลงไป ถามว่าเราโขลกพร้อมกันเลยได้ไหมได้ค่ะ แต่ที่น้องแบ่งโขลกแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราน้องรู้สึกว่ามันโขลกง่ายขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะคะเวลาเรายกสากเนี่ยมันก็จะไม่หนักจนเกินไป ทีนี้น้องก็จะใส่เกลือค่ะ นี่นะคะ ใส่ไป1ช้อนแกง อันนี้เป็นสูตรที่ยายสอนน้องมาเลยนะคะตอนน้องเป็นเด็กอ่ะยายก็จะใช้ให้โขลกน้ำพริกประจำเลย แทบจะเป็นหน้าที่หลักเลยล่ะค่ะ ถ้าใครมีเครื่องปั่นดีๆเนี่ยนะคะของน้องๆนี่เป็นเครื่องบดสับมันก็เลยไม่ค่อยละเอียดจะใช้เครื่องปั่นปั่นอย่างเดียวก็ได้นะคะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกค่ะเอาตามความชอบแล้วก็ความสะดวกของแต่ละบ้านเลย เราชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เราโขลกทุกอย่างละเอียดดีแล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่กะปิ กะปิเนี่ยเราจะใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะถ้าเราใส่ตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะหนักมากมันจะเหนียวจะโขลกยากนะคะ กะปิเนี่ยก็ใส่ตามชอบนะคะบางคนชอบกลิ่นกะปิเนี่ยใส่มากกว่าน้องก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์ค่ะวิธีการทำแต่น้องชอบใส่ประมาณนี้ค่ะสำหรับรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวน้องๆจะลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะเปิดดูได้จ้ะ โขลกต่อสิจ้ารออะไร โอ้โหหอมหอมค่ะหอมมากๆหอมกลิ่นหอมกลิ่นกระชายกลิ่นกะปิที่เราใส่ลงไปนะคะหอมหอม
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพริกแกงส้ม น้องก็จะมีเคล็ดลับอีกนิดนึงที่จะมาฝากกันนะคะ เหมือนตอนต้นคลิปเนี่ยน้องบอกว่าน้องใช้พริกใหญ่เพื่อให้สีแดงสวยแล้วก็ไม่ออกรสเผ็ดจัดแล้วก็จะใช้พริกเล็กทั้งหมด2ชนิด นะคะในวันนี้น้องใช้พริกจินดาแดงกับพริกหัวเรือค่ะถ้าเราเอา2อย่างนี้คือพริกเล็กนะคะผสมกันเนี่ยพริกจินดาแดงเขาจะให้ความเผ็ด แล้วก็ให้เนื้อนะคะ เปลือกเขาจะหนาสำหรับพริกหัวเรือเนี่ยเขาจะให้ความเผ็ดแล้วก็ความหอม ถ้าเราเอานำมาผสมกันเนี่ยพริกแกงของเราหลังจากที่โขลกเสร็จแล้วเนี่ยกลิ่นจะหอมมากๆค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งหอมทีเดียวเชียว รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ ก็ลองทำทานกันดูนะคะ จะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะน้องเนี่ย โขลกทำขายด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงเผ็ดพริกแกงเขียวหวานแล้วก็พริกแกงส้ม ลูกค้าก็ออเดอร์มาเป็นประจำเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ หากถูกใจคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป วันนี้น้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย